ทดสอบการ render โปรแกรม Adobe Premiere Pro ครับ โดยใช้ ซี พี ยู AMD ดูซิว่าจะใช้เวลากี่นาที สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ <coughs> โอ้โห สำหรับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องโปรแกรมการทำงานบ้างแน่นอนนะ หลายๆ คนคงใช้ในตระกูล Adobe Adobe Premiere Pro หรือว่าโปรแกรมเกี่ยวกับการตัดต่อนั้นก็จำเป็นสำหรับงานที่เป็นสายวิดีโอเนาะซึ่งวันนี้ผมเองก็ Intel เราพูดไปแล้ว วันนี้เราจะถึงคิวของ AMD กันบ้างนะครับ ซึ่งพูดง่ายๆคือว่าการทดสอบเนี่ยเราจะ render ผ่านโปรแกรม Adobe Premiere Pro ในปี สองพันยี่สิบสาม ดังนั้นใครที่ใช้การตัดต่ออยู่แล้วอยากรู้ว่า ซี พี ยู ตัวไหนดีที่ render ได้ไว render ได้ได้แบบรวดเร็วนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่า ซี พี ยู ทุกตัวเนี่ย render ได้หมด จะจะช้าหรือเร็วเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับความสามารถของ ซี พี ยู ตัวนั้นด้วยนะครับ ดังนั้นวันนี้เราเองก็คงพูดโดยปากเปล่าไม่ได้ เราก็เลยต้องทำการทดสอบ ซึ่ง iHAVECPU ก็ได้การทำการทดสอบโดยการที่จะ render ไฟล์ไฟล์หนึ่งนะครับผ่านโปรแกรม Adobe Premiere Pro นี่แหละ สองพันยี่สิบสาม นี่แหละ คลิปความยาวเนี่ย ห้า นาที สี่สิบ วิ และมีการใส่ motion graphic ใส่ text ใส่อะไรต่างๆนานานะ ดังนั้นเนี่ยเราจะ render โดยที่ output เองก็จะ render ออกมาที่ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณ หนึ่งพันแปดสิบ แล้วก็ปรับ bitrate ที่ ยี่สิบ เมกะบิต per sec นะครับ โอเค นี่คือในส่วนของโปรแกรมไฟล์ต่างๆนานาคราวนี้ผู้ร่วมการทดสอบไล่ตั้งแต่ถูกไปแพง มันจะมี Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ห้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ นะครับ โดยที่สเปคนั้นเราจะใช้ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะ โปรแกรมโปรแกรมฟงไฟล์ต่างๆนานารวมถึงฮาร์ดแวร์ต่างๆ เราเปลี่ยนเดียวคือ ซี พี ยู เมนบอร์ดผมใช้ตัวเดียวคือ ASRock เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ Phantom Gaming โฟร์ นี่คือ เอ เอ็ม โฟร์ พอนะ แล้วก็ RAM ผมใช้ RAM ขนาด สิบหก กิก สิบหก กิกว่า สามพันสองร้อยเป็นเป็น Dual Channel แล้วก็การ์ดจอเป็น rtx สามศูนย์หกศูนย์ แปด กิก อันเนี้ยใส่ไว้เฉยๆ เพราะว่าเราสุดท้ายเราต้องใช้ ซี พี ยู ในการ render อยู่แล้วนะครับ Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย จะเป็นตัวเล็กสุด หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดหนึ่ง Cache ไม่เยอะนะครับ โอเค นี่คือตัวเล็กสุดนะครับ ใช้เวลาสูงสุดถึง สามสิบเอ็ด นาที สิบสอง วินาทีนะครับ แรงขึ้นมาหน่อยจะเป็น Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย ตัวนี้เนี่ยจะแตกต่างจากตัว สี่พันห้าร้อย คืออะไร หนึ่งเลยคือมี cache ที่เยอะขึ้นจาก แปด เป็น สิบหก core และ thread ที่เท่าเดิมคือ หก core สอง thread แต่เทอร์โบแรงขึ้นมานิดนึงคือ สิบจุดสอง แต่ตัวแปรเนี่ยมันคือ cache ที่เยอะขึ้นจาก แปด เมกกลายเป็น สิบหก เมกใน แอล สาม ใน Level สาม นะครับนั่นคือตัวแปร กินไฟเท่ากันก็คือ หกสิบห้า วัตต์นะครับจะใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นาที ห้าสิบสอง วินาที Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ จะเป็นพี่ใหญ่ จะเป็น ซี พี ยู หก core สอง thread ที่แรงที่สุดละดังนั้นเนี่ย ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ จะมี หก core สอง thread ที่เท่ากันนะครับ แล้วก็เทอร์โบไปได้ไกลสูงสุดถึง สี่จุดหก cache เยอะสุดด้วยคือ สามสิบสอง เมกในเลเวลสามนะครับ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ยใช้เวลาเพียง ยี่สิบห้า นาที ห้าสิบ วินาที แล้วก็ทั้ง สาม ตัวแรกเนี่ยกินไฟเท่ากันหมดเลย สี่พันห้าร้อย ห้าพันห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ย ที ดี พี เนี่ย หกสิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็ผมแถมให้กับตัวใหญ่ครับ Ryzen เจ็ด ครับ ห้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ ห้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ จะเป็นตัว ซี พี ยู ที่รุ่นใหญ่ขึ้นมาแล้ว แต่ปัจจุบันนี้ราคามันเบาลงนะ ห้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ ถ้าถามว่าแรงประมาณไหนก็คือแรงประมาณ ไอ ห้า สิบสาม สี่ร้อย เอฟ นั่นเอง จะมี แปด core สิบหก thread แล้ว Turbo สี่จุดเจ็ด แล้ว Cache เนี่ยเท่าๆกันก็คือ สามสิบสอง เมกเท่ากันนั่นเอง ที ดี พี ก็จะ หนึ่งร้อยห้า วัตต์นะครับ AMD Ryzen เจ็ด ห้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ เนี่ยจะใช้เวลาดีที่สุด ยี่สิบสาม นาที หก วินาทีนะครับ ยี่สิบสาม นาที หก วินาที ตรงนี้เราจะสังเกตอะไรได้บ้าง ถามง่ายๆเลยรอได้ไหม ถ้ารอได้ก็ใช้ตัวเบา ถ้ารอไม่ได้ก็ใช้ตัวแพง จบง่ายๆนะครับ จะสังเกตได้ว่าจาก สี่พันห้าร้อย ไปถึง ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ สี่พันห้าร้อย เนี่ย หก core สิบสอง thread แต่ด้วยความที่มันเป็น gen เก่า ด้วยความที่กิกะเฮิรตซ์มันไม่สูง สี่จุดหนึ่ง เท่านั้น แล้ว cache แค่ แปด เมกเนี่ย ใช้เวลาสูงสุดถึง สามสิบเอ็ด นาที สิบสอง วินาทีนะครับ ในขณะเดียวกัน ห้าร้อย เอ็กซ์ เนี่ย หก core สิบสอง thread และ Turbo สี่จุดหก cache สามสิบสอง เนี่ย ใช้เวลาเพียง ยี่สิบห้า นาที ห้าสิบ วินาที ต่างกันตรงนี้ผมอาจจะบอกว่าช้า สี่ นาที ถ้าคิดเป็น percentage แล้วครับ ต่างกันถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในการ render โอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เยอะนะ ดูดูนาทีนี้ไม่เยอะหรอก แต่พูดง่ายๆคือ ห้าร้อย เอ็กซ์ เนี่ยแรงกว่า สี่พันห้าร้อย ในการ render โปรแกรม Premiere Pro สองพันยี่สิบสามเนี่ยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือเวลา diff กันอาจจะดูไม่เยอะ สี่ นาทีฟังเพลงเพลงนึงก็จบ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันมันเร่งล่ะ สมมติมันเป็นโปรเจกต์ใหญ่กว่านี้ล่ะ ถ้าเป็นโปรเจกต์แบบ ยี่สิบ นาที แน่นอนมันต้องถ่างกันอยู่ห่างกันอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว มันจะยิ่งฉีกฉีกกว่าเดิมเยอะ ดังนั้นเนี่ยต้องลองพิจารณาดูว่าสุดท้ายแล้วตัวเองนั้นอยากได้ ซี พี ยู ที่ render ต่างกันกี่นาทีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่ฮะเราเนี่ยถ้าเราเปิดคอมมาเราไม่ได้ใช้โปรแกรม Premiere Pro อยู่โปรแกรมเดียวนี่ ซี พี ยู ที่แรงกว่าเล่นเกมได้ดีกว่าอยู่แล้วถูกต้องไหม ซี พี ยู ดีกว่าต้องทำงานดีกว่า เพราะทุกโปรแกรมใช้ ซี พี ยู ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะดีกว่าโดยรวมในทุกๆโปรแกรม แต่ว่ามันก็จะแพงกว่า ดังนั้นลองต้องลองเลือกเอาตามงบประมาณ เวลาตรงนี้เป็นเวลาที่ผม test ดังนั้นเนี่ยถ้าคลิปยาวกว่านี้ ถ้าใส่เอฟเฟกต์เยอะกว่านี้ ถ้าใส่ motion ตามแตกต่างกันไปมากน้อยกว่านี้ก็ต้องมีความแตกต่างกัน variety ดังนั้นเนี่ยอันนี้ผม test เนี่ยถือว่าเที่ยงตรงที่สุดแล้วเพราะว่าเราใช้คลิปเดียวกัน เราใช้อุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนกัน แตกต่างกันแค่ ซี พี ยู และนี่คือผล test ผลสรุปของเวลาในการที่จะ render นั่นเอง นั้นลองพิจารณาดูครับ วันนี้มาให้ดูแล้วฮะ เอ เอ็ม โฟร์ เกือบทุกรุ่นนะครับ Ryzen เจ็ด แรงสุด ห้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ ทำเวลาไป ยี่สิบ สามจุดศูนย์หก นะ Ryzen ห้า ห้าร้อย เอ็กซ์ ทำเวลาไป ยี่สิบห้า ห้าสิบ วินาที Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย ใช้เวลาเรนเดอร์ไป ยี่สิบเจ็ด นาที ห้าสิบสอง วินาที Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย ช้าสุด สามสิบเอ็ด นาที สิบสอง วินาทีนะครับนี่คือผลลัพธ์คร่าวๆต่างกันประมาณนี้ลองดูฮะ ซี พี ยู ไหนที่มันถูกใจคุณนั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้และอยากเห็นในโปรแกรมอะไรบอก iHAVECPU แล้วเดี๋ยว iHAVECPU จัดให้ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ